รู้ไหมครับว่าแค่กองของรกหลังบ้าน ก็ทำให้ผู้หญิงในบ้านเป็นโรคหัวใจได้ กองรกหลังบ้าน สัญญาณอันตราย อาจารย์มาศเพิ่งไปดูฮวงจุ้ยบ้านหลังหนึ่งมาครับ พอเดินไปถึงหลังบ้านก็สะดุดตาเข้ากับกองของที่ไม่ได้ใช้ วางทิ้งไว้นานมาก ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว มันส่งผลเสียอย่างรุนแรง อาจารย์มาศเลยทักเจ้าของบ้านไปตรงๆว่าตำแหน่งนี้จะทำให้ผู้หญิงในบ้านมีปัญหาเรื่องหัวใจนะครับ เจ้าของบ้านผู้หญิงถึงกับตาโต บอกว่าใช่เลยค่ะอาจารย์ หนูเพิ่งมีอาการหัวใจเต้นผิดปกติ อยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมา ต้องรีบไปโรงพยาบาล คุณหมอก็ตรวจไม่เจอสาเหตุ แต่บอกว่านี่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้ว ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ฮวงจุ้ยเตือนสุขภาพ นี่คือสิ่งที่ฮวงจุ้ยเชิงวิชาการสามารถบอกได้ กองของรกที่ปล่อยไว้นาน ในตำแหน่งสำคัญของบ้าน จะทำให้พลังงานเสียเข้าไปกระทบกับสุขภาพของผู้อยู่อาศัย โดยเฉพาะผู้หญิงในเคสนี้ที่กระทบไปถึงเรื่องหัวใจโดยตรง อาจารย์มาศเลยแนะนำให้รีบเคลียร์กองของออก และบอกวิธีแก้ฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง พร้อมกับแนะนำการดูแลสุขภาพแบบอาจารย์มาศให้ด้วย พอจัดการเสร็จทั้งคู่ก็แฮปปี้มาก เพราะอาจารย์ได้เสริมเรื่องการงานและการเงินให้พร้อมกันไปด้วยจำไว้เลยนะครับ ถ้าบ้านคุณมีของรกกองอยู่ที่ไหน ให้รีบจัดด่วน เพราะมันอาจกำลังส่งผลเสียต่อสุขภาพ หรือการเงินของคุณอยู่ก็ได้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าตำแหน่งไหนในบ้านที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิตคุณมากที่สุด คอมเมนต์สุขภาพไว้ได้เลยครับ